การ์ดจอย้ำกันอีกครั้งว่าแยกขายทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น GTX RTX RX ค่ายแดงค่ายเขียวนะครับก็สามารถสอบถามที่แอดมินได้เลยแล้วการ์ดร้านเรานะครับมือ 1 ก็มีประกัน 3 ปีส่วนมือ 2 ก็มีประกันศูนย์ติดบ้างนะครับยังไงก็ทักถามที่แอดมินได้เลยแล้วก็การ์ดมือ 2 ไว้ใจเราได้เลยนะครับไม่ย้อมแมวขายแน่นอนนะครับไม่เอาของสนิมไม่เอาของขึ้นขี้เกลือไม่เอาของที่มันพัดลมสั่นคอนดังมาขายลูกค้าแน่นอนแล้วก็ดูแลหลังการขายให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค มาดู3เครื่อง3งาน3แบบ3สเปค3 guideline กันดีกว่าเอาเริ่มที่เครื่องนี้ดีกว่ามา เครื่องนี้จบไปในงบ 16,000 เองเหรอ 16,890 ครับอันนี้เราพูดถึงราคาเฉพาะเครื่องไม่รวมจอนะครับ 16,890 สเปคที่ได้ครับ Ryzen 5 46 Ryzen 5 4650G Pro นะครับ6 Core 12 Thread Turbo 4.2 จิกการ์ดจอเป็น Onboard Vega 7 RAM Zotac 16 จิก DDR4 Bus 3200 M.2 เป็น NVMe ครับ256 จิกจาก Patriot นะครับผมแล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น B450M นะครับมาพร้อมกับ Power Supply นะครับ Aerocool 600 วัตต์ตามนี้เลยนะครับเคสลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Tsunami Beat นะครับพัดลมหน้า 1 ตัวบน 1 ตัวหลังอีก 1 ตัวตามนี้พัดลมในเครื่อง 3 ตัวแล้วก็ที่สำคัญเครื่องนี้มีรีโมทเปลี่ยนไฟด้วยนะครับรีโมทเปลี่ยนไฟอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ห้องช่างน่าจะไม่ได้เอาออกมานะครับ อ่ะโอเคตามนี้นะครับเราได้ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดด้วยประกัน3ปีในงบ 16,890 บาทเท่านั้นนะครับแล้วถ้าใครไม่เอาเคสตัวนี้ เอาเป็นเคสทรงปกติทรงธรรมดาเนี่ยเครื่องนี้มันจะเหลือแค่ 14,990 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ลูกค้าเลือกเคสหุ่นยนต์เลยมันกลายเป็นราคา 16,890 นะครับอ่ะโอเคมาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้คล้ายๆเครื่องเมื่อวานแต่คนละ CPU กันนะครับผม เครื่องนี้เป็น38,000ครับ38,990นะครับ38,990 บาทได้ i7 12 700F 12 Core 20 Thread Turbo 4.8 จิก แรม 32 จิก DDR4 Bus 3200 นะครับ M.2 NVMe เป็น 512 จิกการ์ดจอตัวนี้เป็น ASUS TUF GTX 1660 Ti 6 จิก Mainboard H610M จาก ASRock นะครับแล้วก็ตัวชุดน้ำ2ตอน240 มม อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ หม้อน้ำ2ตอนปั๊มน้ำอะไรอยู่ตรงนี้ Power Supply Aerocool 600 วัตต์ใส่อยู่เคส IT Sonar Diamond พัดลมรวมกับชุดน้ำทั้งเครื่องนี้พัดลม8ตัวแล้วที่สำคัญเครื่องนี้ทุกอย่างใหม่หมดประกัน3ปีครับผมนะครับในงบ 38,990 บาทลูกค้าเน้นทำงานเป็นหลักนะครับอ่ะโอเค เครื่องต่อมาเครื่องนี้ 27,990 บาท เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนเราอยู่กับเคส IT Sonar Vampire นั่นเองนะครับผมสวยงามประการตาครับ กดค้างไว้ 1 1 2 3 4 ไฟดับแบบนี้นะครับ โดยที่พัดลมยังทำงานทุกตัวบน 2 หลังหลัง 1 กดอีกครั้งหนึ่งไฟมา กดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไฟนะครับ เครื่องนี้สเปคจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผม จัดหนักจัดเต็มในงบ 27,990 บาท ได้ i5 Gen 13 นะเว้ยเฮ้ยนะครับ 10 core 16 thread นะครับ i5 13 400F 10 core 16 thread RAM Viper Gaming 16 GB DDR4 Bus 3200 M2 M.2 NVMe 256 GB นะครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้เป็น MSI Ventus นะครับ RTX 3060 OC 12 GB Power Supply Aerocool 750 วัตต์ 80 พัทบอนนั่นเอง Mainboard H610M จาก ASRock ครับ ในงบ 27,990 บาท ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ 2 รับประกันร้านให้ 1 ปี แล้วก็ประกันศูนย์ติดอยู่ประมาณราวๆ 1.8 1.9 ปีนั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยที่เครื่องนี้ 27,990 บาท ดังนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์นะครับ ยังไงฝาก BOSS PC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับ อยากได้ไปทำอะไรแจ้งที่แอดมินได้เลยเล่นเกมนั้นเกมนี้ stream เกมนู้นนั่นนี้ อย่าพูดห้วนๆนะครับว่าอยากได้คอมไป stream เกม stream มาริโอเหรอ stream Ragnarok เหรอ เราไม่รู้ว่าคุณ stream อะไรดังนั้นแล้วคุณต้อง ระบุเกมที่คุณอยากจะ stream มาด้วย เราจะได้ ส่งสเปคให้คุณถูกต้อง เราไม่รู้เลยว่าคุณอยากได้คอมไป stream เกมครับแค่นี้จบเหรอมันไม่ใช่ครับ คุณต้องระบุชื่อเกมนิดนึงเพราะว่าแต่ละเกมมันกินสเปคไม่เท่ากัน อยากได้คอมไปดูหนังโป๊แทงหวยแทงบอลแทงมวยแทงบาคาร่าติดต่อที่แอดมินได้เลยเรายินดีให้บริการ อยากได้คอมไปทำส้นตีนอะไรก็แล้วแต่คุณ เรามีหน้าที่จัดสเปคตามโจทย์ตามที่ลูกค้ากำหนดมานั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเรา แล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของการ service หลังการขายที่เราไม่ทอดทิ้งกันนะครับผมเราอาจจะพูดตรงไปตรงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าความจริงใจเรามีให้คุณแบบ 100%แน่นอน การ์ดจอแยกมีขายหน้าจอแยกมีขาย 2K 4K Full HD มีหมดทุกรูปแบบตามที่ลูกค้าต้องการนะครับยังไงฝากกิจกรรมดีๆด้วยแล้วกันวันที่ 16 นี้เราจะทำการแจกคอมพิวเตอร์นะครับผมก็กิจกรรมอยู่ที่หน้าแฟนเพจยังไงลองไปติดตาม แล้วก็ไปดูกิจกรรมกันได้แล้วกัน วันนี้ไว้เท่านี้ครับ ฝากด้วยครับจากร้าน BOSS PC ครับ